สวัสดีนะคะ <coughs> วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน <coughs> ที่เรามาเจอกันในสภาพนี้นะคะ <coughs> ก็ยังต้องทานเหมือนเดิมอะนะคะ ผัก ถั่วเมล็ดแข็ง แล้วก็ <coughs> ปลาทูย่าง เมื่อเช้าวัดน้ำตาลออกมาได้ดีนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ เมื่อเช้าวัดน้ำตาลออกมาได้ดีเลยแล้ว เหลือแค่เมื่อวาน106วันนี้101ไม่แคะหัวแม่ลูก ตะเกียบแม่อันนั้นกี่ร้อย ก็น้ำตาลดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องคุมนะคะ ถ้ากลางวันเนี่ยอาจจะมีทานอย่างอื่นเสริม เช่นผลไม้ได้ แต่จากที่เราเคยทานผลไม้กลางคืนใช่ไหมคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นกลางวันแทน เพราะกลางวันเราขยับ เราทำนู่นทำนี่ เก็บกวาดถูบ้าน ปัดฝุ่น ล้างห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานจัดการเรื่องห้องน้ำไปแล้ว เรียบร้อย ยาแนวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คงต้องเปลี่ยนจากทานผลไม้กลางคืน เมื่อคืนช่างทานแค่ประมาณ อะไรนะ มะละกอหนึ่ง มะละกอ2 แล้วก็ฝรั่ง ไม่ทานฝรั่งดิบ ไม่ทานฝรั่งสุกแล้ว จะเอาฝรั่งกรอบ ก็เมื่อคืนทานฝรั่งได้ประมาณ5ชิ้น ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจอะนะคะ เพราะว่าถ้ามันโอเคแบบนี้ โอกาสเสี่ยงของเราก็น้อย แล้วเปลี่ยนจากข้าว คือข้าวไม่ทานเลยนะคะ กับตั้งแต่วันที่ 21 จนวันนี้ 12 เกือบเดือนละ ก็คือไม่ทานข้าวเลย น้ำหนักลดลงบ้าง แต่ก็แรกๆอะ ลดลงเยอะ เหลือ เหมือนหักดิบไงคะ เหลือแค่ 54 นะ จาก 58 หายไป 4 โล ตอนนี้ มาขึ้นเป็น 55 ละ ก็ ดีขึ้นตามลำดับ เราจะได้ไม่ต้องพึ่งยาเพิ่มนะคะ เพราะว่า ทุกวันนี้สร้างทานยาเยอะอยู่แล้ว เราก็ต้องนั่งดูกันว่า คราวหน้าเนี่ยที่หมอนัด วันที่ 7 มีนา จะต้องงดข้าวงดน้ำ แล้วก็ ไปเจาะเลือดตรวจนะคะ ซึ่ง อาจจะวันนั้นอาจจะทานเร็วนิดนึง แล้วหลังเที่ยงคืนไปเราก็ต้องอด งดเลย เพื่อดูว่าไขมันแล้วก็น้ำตาลในเลือด ยังคงอยู่ มันมีน้ำตาลสะสมอะค่ะ พูดง่ายๆ เราก็กลัวจะเป็นเนาะเบาหวาน ซึ่งอาการพวกนี้อะ มันเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตผิดมาหน่อยนึง เพราะเรา หนักผลไม้ ไม่ทานข้าวก็ได้ แต่ขอทานผลไม้เท่านั้น อย่างเงี้ย ช่างเมื่อก่อนซื้ออาหารฝรั่งทีละ5 โล ตอนนี้ก็ เหลือ2 ลูก แค่นั้นเอง ไม่ซื้อเยอะนะคะ แล้วก็ ทานสลัดผัก ปลาทูปิ้ง มะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เบอร์รี่ สตรอเบอรี่ พวกนี้ทานได้หมด เพราะว่า ดีต่อสุขภาพ อะโวคาโด ไข่คน ไข่ต้ม วันนี้ช่างก็ต้มไว้5 ฟอง ก็เลย คือเหมือนกับ เอาไว้ทานช่วงบ่ายช่วงอะไรอย่างเงี้ย ให้มัน ได้มีโปรตีนอื่นเสริมเข้ามาบ้าง ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ แม่ หลับ อย่าเหมือนช่างนะคะ <coughs> ตอนนี้ช่างก็ต้องเริ่ม หาซื้อเครื่องออกกำลังกาย ซึ่งมันมีอยู่แล้ว1อัน มีมานานมาก แต่ยังไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าตอนเอามาตั้งแต่ตอนแม่เสีย นะคะ ปี 62 62 6 ปีละ เพราะว่าแม่เสียตอน 31 ธันวาปี 62 ก็ ทางวัดก็จะไม่รับนะคะ เพราะว่า วันที่ 31 เนี่ย มันจะเป็นวันที่เขาจะต้อง ไม่จัดงานพวกนี้ เอาเลื่อนออกไป ก็ต้องเอาไปฝากไว้ก่อน ไปฝาก แช่เย็นไว้ก่อน เข้าตู้เย็น แล้วก็ หลังจากวันที่1ไปแล้วอ่ะ 1 ไม่แน่ใจว่าประมาณวันที่3ถึงจะได้ วันที่2 1 2 วันที่3เราออกจากห้องเย็น มีรถมาส่ง แล้วก็ได้จัดงานนะคะ ที่วัดมหาบุตร เคยได้ยินไหมคะว่าถ้าใครเสียชีวิตเวลากลางคืน ก็คือเหมือนเขาทานอาหารของเขาไปหมดแล้วเรียบร้อย ที่เหลือก็คือจะลูกหลานทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่อย่างแม่เนี่ย เราไม่มั่นใจ เพราะว่าแม่อยู่กรุงเทพ มีคนดูแล เพราะฉะนั้น เราก็ น่าจะเสียตอนเช้า ใช่ เขาโทรมาบอกช่วงเช้า มันก็เลยต้องมีพิธีป้อนข้าว เพราะว่า ถ้าแม่กิน สมมุติว่าถ้าแม่ทานอาหาร ไม่ได้ทานอาหารเช้าเนี่ย แล้วเสียตอนเช้า ก็คือทั้งวันเท่ากับว่า เขาเรียกอะไรนะ จะมีเหมือนกับว่าถ้าเสียกลางวัน ก็แม่ก็จะทาน หมายถึงเช้ากลางวันเย็น ถ้าแม่เสียตอนเย็น คือแม่ทานข้าวไปหมดแล้ว ไม่ได้ เราลูกจะไม่เหลือให้ลูกหลาน ก็เลยต้องมีพิธีป้อนข้าวนะคะ คือเรามี7คนพี่น้องพี่สิทั้งหมดนะคะ ผู้หญิงหมดเลย ก็เลยจะต้องทำ พี่สาวคนโต ข้าวหม้อแกงหม้อ พี่สาวคนโตทานก่อน แล้วก็ตักป้อนน้องเรียงกันมาทุกคน จนครบ7คน ทานกันคนละคำ คนละคำ คนละคำ มันเป็นพิธีแบบโบราณนะคะ ของคนจีนนะคะ ซึ่งใช้ไม่ได้กับคนไทย เพราะคนไทยเขาไม่ได้คิดแบบเราเนาะ ก็ได้มาเนี่ย เดี๋ยวคงต้องหลัง2เดือนไปแล้วก็คงต้องเริ่มออกกำลังนะคะ ตอนนี้ก็ช่างเดินเหินได้ปกติดี สามารถทำอะไรต่ออะไรได้ แต่ว่ายังไม่สามารถออกไปอุ้มหมาตัวใหญ่ๆขึ้นโต๊ะได้ ก็ ยังมีเซเซเดินชนนู่นชนนี่อยู่ ถ้ายังไงก็ ขออัปเดตและอาการเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งด้วยเงินทองนะคะ แล้วก็ มีความสุข ขอบพระคุณนะคะ ที่ให้โอกาสช่าง ได้มา คุยกันทุกวันแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันที่ร้าน นะคะ เดี๋ยวช่างออกไปร้านแล้วเราไปเจอกัน